ครับ ผมชาญชัย ช่างเรืองครับนายกเทศมนตรีเมืองจอมพลนะครับก็ จะมารณรงค์ในเรื่องของพิษสุนัขบ้านะครับพิษสุนัขบ้าเนี่ยนะครับเป็น เป็นโรคที่พูดง่ายๆว่าเราต้องให้ความสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ตระหนักและไม่ให้ความสำคัญกับโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยไม่มีการป้องกันโดยเฉพาะในเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับถ้าเราเองเนี่ยหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยโดนสุนัขไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเนี่ยแล้วเกิดเป็นพิษสุนัขบ้าเนี่ยอาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้นะครับผมเองในนามของเทศบาลเมืองจอมพลนะครับก็ได้ดำเนินการให้ทางกองสาธารณสุขเนี่ยนะครับได้ทำประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้านะครับให้ประชาชนให้ตระหนักนะครับว่าโรคพิษสุนัขบ้านั้นน่ะมันมีความสำคัญเราอย่าไปมองข้ามในเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้านะครับก็เชิญชวนประชาชนนะครับเดี๋ยวทางจะมีผมเองก็ได้ดำเนินการนะครับให้กองสาธารณสุขลงไปเก็บข้อมูลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเก็บข้อมูลสัตว์เลี้ยงต่างๆที่ที่ทางเทศบาลเนี่ยจะเอาชุดบริการเข้าไปดูแลให้กับคนในชุมชนนะครับก็ ผมเองก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับแล้วทางทีมงานผมก็เราจะทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับก็ฝากกับพี่น้องประชาชนด้วยครับขอบคุณมากครับ
วัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ถือเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เราปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้า โรคติดเชื้อจากสัตว์สู่คนที่มีอันตรายร้ายแรงถึงชีวิต ซึ่งคนสามารถติดเชื้อโรคนี้ได้ จากการถูกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิด โดยเฉพาะสุนัขหรือแมวกัด ข่วนหรือเลียผิวหนังที่มีบาดแผล เมื่อเชื้อเข้าสู่ร่างกาย และผู้ป่วยมีอาการแล้วจะเสียชีวิตทุกราย ผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ภายหลังจากการสัมผัสโรคครบตามที่แพทย์กำหนด จะช่วยให้ร่างกายมีระดับภูมิคุ้มกันโรค และลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ดียิ่งขึ้น ปัจจุบัน วัคซีนโรคพิษสุนัขบ้า ทั้งในคนและสัตว์ได้รับการตรวจสอบคุณภาพว่าได้มาตรฐาน และมีความปลอดภัยแน่นอน กระทรวงสาธารณสุข ซึ่งดูแลเรื่องวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในคน ขอยืนยันว่า วัคซีนมีประสิทธิภาพและมีเพียงพอพร้อมให้บริการ